โอ้โหเยอะมากเลยอะเยอะมากทุกคนทุกคนคะดูโหเสื้อผ้า เจ้านายเอาให้ทุกคน
นี่ด้วยนะทุกคน
คือไม่ได้ใช่แค่นั้นนะโอ้โหคือเจ้านายของน้องบังออนนะทุกคนคือ
มากมากเลยนะทุกคน
กราบทักทายสบายดีเด้อจ้าเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีนะจ้าทุกคน
เอฟซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพอกับเฮาสองคนเอื้อยน้องเนาะ
และต่างประเทศด้วยจ้า เมียนจ้าทุกคน
ทุกคนเออพากันแบบขึ้นไปเบิ่งเสื้อผ้าเบิ่งเหือแต่เหือแต่นะทุกคนเหือไหลไคย้อยคือ
เมื่อยแห้งทุกคน
คือแบบมันเลอะลายมากๆเนาะ
เลือกเอาเลยนะ
เนอะ
แล้วก็อันไหนที่ไม่เอาอ่ะ
คือแบบ ก็เก็บไว้
ก็เก็บไว้บริจาคเพราะว่าบริอ่าในหมู่บ้านมันจะมีที่บริจาคอยู่นะทุกคน
เออ แม่นเนาะทุกคนถามว่าลูกน้องบ่เอาแล้วก็คือ
คือ เมียน
ให้อ่าแล้วก็ให้เก็บไว้ใส่ถุงเนาะทุกคนเพราะว่าเพื่อนจะได้เอาไปให้คนอื่นอีกต่อๆไปคือเสื้อผ้ามีแต่โตดีๆทั้งนั้นเลย
เมียนทุกคน อ่า บอกเลยว่าเสื้อผ้าแต่ละตัว
และ โอ้ย
บ่ได้ว่าสีราคาหลักร้อยหลักหยังเนาะแบบว่ามันคล้ายๆแบบ
ราคาหลายร้อยนะทุกคนเบิ่งเนื้อผ้ายังดีมากๆเลย
อ่าแม่นมันมี มียี่ห้อนำนะทุกคนนี่จักยี่ห้ออีหยังนี่
โหทุกอย่างมียี่ห้อหมดเลยอ่ะ
แม่นแม่นมียี่ห้อเบิดบ่บ่แค่เสื้อบ่แค่แบบว่า อ่าจะเป็นกางเกงเนาะเสื้อผ้านะบอกเลยทุกคนเดียวจะเหลือแอลน้องอ่อนกับอ่าเอวพี่แพรวาเนาะเอื้อยแพรวาบ่คือกันเนาะเอวเพิ่นจะใหญ่กว่าเนาะเพราะว่าเป็นเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่นะเพิ่นจะแล้วก็แบบใส่คล้ายๆเจ้านายน้องอ่อนนะเจ้านายน้องอ่อนกับแบบว่าคล้ายๆแบบว่า
อุ้ย ตัวนี้สวย สวย
อ่า เอวซ้ำกันเนาะทุกคนรุ่นราวคราวเดียวกันบอกเลยอ่ะคันพูดเรื่องพูดเรื่องแล้วทุกคน
อ่าแมนคือ คือ สีชมพูด้วยอ่ะสีชมพูอุ้ยสวย
ลายสีชมพู
นี่สีชมพูอ่ะ
สีชมพูลายกางเกงเนาะ
โอ้
อ่ะพับไว้ไปเลือกเอาก็เอาก็ได้บ่เอาก็เก็บ
นี่นี่นี่โอ้ตัวนี้ขอลองตัวนี้ได้ไหม
เอาลองดู
คือสีชมพูว่าใส่ได้ทุกตัวเลยอ่ะ
ใส่ได้ทุกตัวใส่ได้ทุกตัวบอกเลย
แพรว่าใส่ได้ทุกโตเลยพ่อแม่พี่น้อง
นี่แบบนี้มันดูดี
บ่ต้องซื้อแล้วส่งบัดนี้แพรว่าบ่ต้องซื้อส่งเลยทุกคนเก็บเงินไว้ซื้ออย่างอื่นซื้อแนวกิน
มันต้องซื้อเนาะ ผ้ามันดีอ่ะดูดู
แต่ว่าส่งบ่ต้องใส่อุ้ยลายดอก
ผ้ามันดีอ่ะ <laughs> มากินแล้วทุกคน
โอ้ค่ะ
อุ๊ย
น้องโอนน้องโอนเลือกเอาเลยนะ
นี่เป็นชุดแพรจะให้แต่ใส่เป็นชุด
เออสวยสวยใช่ต้องกับกางเกงสีขาวไหม
นี่นี่มันมีกางเกงอยู่มันมันมีชุดของมันอยู่
นี่ชุดนี้สวยมากเลยอะ
ฉันนะชอบสีม่วงดูสิ
ชอบสีชมพูสีขาวเออคุณคุณใส่สีม่วงน่าจะสวยใช่สีสีสี
ชอบสีม่วงสวยมาก ชอบสีม่วง
สีม่วงสวยคุณน้องออนเอาเลย
เอา
ลองดูด้วยว่าไหนที่คุณเอาอ่ะสวยๆอ่ะ
นี่ไง
นี่นะคะ ทุกคนคือชุดนี้น้องออนใส่พอดีเลยสวยนี่ค่ะชุดนี้นะคะเนี่ยอ่ะน้องออนเทียบสิอ่านี่เลยค่ะเห็นไหมสวยน่ารักเลยแล้วก็มีสีม่วงด้วยที่น้องออนเอานะทุกคนเนี่ยแพรวาก็ว่าน้องออนใส่สวยตัวเนี้ย
ชุดกระโปรง นี่ให้ดู แล้วก็กางเกงเนาะสีชมพูเป็น
อืมแล้วก็กางเกงสีชมพูตัวนั้น
มันคือสีน่ารักนะทุกคน
เออพี่พี่แพรวาไม่ค่อยชอบแบบ
แบบว่า มันมันมีอันนั้น
เออคุณชอบมีโบ
ตึงแม่นมันมีโบ
ก็น่าจะ ก็น่าจะได้อยู่เพราะว่าเด็กๆอะเนาะเราก็จะไปใส่แบ๊วๆเหมือนเขาอ๋อทุกคนคือเนื้อผ้าโอ้โห
ดีมากบอก
อย่างดีเลย
ป้า
คืออันนี้คือเสื้อผ้าไม่ได้ใช่เสื้อผ้าเก่านะทุกคน
มันมันบ่สะเก็ดออกมันบ่เลย
คือรื้อออกมาจากตู้ คือรื้อออกมาจากตู้ใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆ แล้วก็เลยให้เรามาเลือกเอาอ่ะ
ฉันชอบสีดำอ่ะ
อุ้ยสีดำนั่นชอบมากขอนะไม่ขอนะ
อ่ะลอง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 ใส่ตัวได้ได้
ทุกคนค่ะขออนุญาตนะ ทุกคนคะคือสวยมากเลยอะเนี่ยอย่างเท่เลยมีกระเป๋าด้วย
นี่ทุกคน นี่เลยอ่ะ เจ้านายเขาใส่แต่แบบนี้ล่ะเป็นสุดกระโปรง
เหรอ
อืมแล้วเห็นงานเห็นงานอยู่บ้าน
นี่ใส่แบบ
แบบว่ามันแบบว่ามันบ่ออกเป็นซักผ้าซักผ้าซักหยังก็บ่ออกไงเพราะมันเป็นแบบดีอ่ะ
ทุกคนคือดูดีมากเลยพี่ว่าใส่เข้าไปแล้วดูดีมาก ขอบคุณนะคะขอบคุณ
นี่กางเกงกับเสื้อเสื้อตัวใดที่ไฟให้
อุ้ย นี่นี่นี่ไงนี่ไง
นี่แหละชุดมัน
โหชุดขาวเหรอ
อืม
โหทุกคน
มันเป็นเสื้อนี้เนาะนี่ทุกคนจะให้เบิ่งนี่โอ้โหเป็นคนหน้าเลยอ่ะ
ทุกคนคะ เป็นไงคะตัวนี้สวยไหมคะ
เป็นคนหน้าเลยแท้
อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยขาวทั้งชุดเลยทุกคน
ใส่ไปวัดไปยังเนาะเป็นชุดเลยอ่ะ
ต้องขอโทษขออภัยนะคะคือผมมันไม่เรียบร้อยเนาะมันเลยดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่คือเสื้อผ้าคือแบบนี่เลยค่ะนี่เลยนี่ค่ะโอ้โหมันจะไม่ค่อย
แมนแมน อ่าแมนแมนนะทุกคน
work เท่าสีดำนะทุกคนเนี่ยโอ้โห
อ่าเดี๋ยวจะ งามคือกัน
คือสุดสุดยอดค่ะ โอเคโอเคโอเคต้องกินค่ะ
อืม อ่ะลองรอตัวอื่นรอตัวอื่น
ก่อน
นี่ทุกคนลอกอีกแล้ว
โอ้ทุกคนลองกางเกงเอวสูงกางเกงเอวสูงแบบ กับเสื้อสีขาวทุกคนคะดูสิ
คอยหาใส่บ่ได้คอยหา
น้องออนน้องออนพากเสียงให้หน่อย
นี่ทุกคนใส่เสือกางเกงเอวสูงเนาะคือบ่นี่
โอ้โห นี่ค่ะ
นี่ทุกคนเอ้ยเห็นไหม
เป็นไงคะ สวยไหมคะ
โอ้ยดูดีมั้งเลยเดี๋ยวได้ถ่ายรูปให้
นี่เลย โอ้ยโอเคโอเคโอเค
โอ้โห เดี๋ยววับ
โอ้โห ทุกคนคือสุดยอดอะมันยอดไปเลยโอ้โห
อันเร็ว โอ้ย
โอ้ย
งามกระโดดอ่ะ
นี่ด้วยมีขาดขาด
นี่มันจะมีสองตัวอ่ะตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวหน่อยอ่ะเมียน
มันเหมือนกันใช่ไหม อ่าอ่าอ่าทีนี้ดูเล็ก
บ่รู้ว่ามันสิมีแอล
เล็กไหม
ยี่สิบเก้า
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีใจมากๆเลยอ่ะดีใจจนบอกยังบ่ถูกอ่ะ
สุดยอดทุกคน
น้องอ้อนนะทุกคนสรุปสรุปแล้วอ่ะน้องอ้อนน่ะ นั่งเบิงเอื่อยบัดนี้ น้องอ้อนน่ะนั่งเบิงเอื่อยทุกคนนั่งเบิงแพ่ว่าเลือกสุดแล้วก็ใส่เนาะเพราะว่าเพราะว่าบอกง่ายๆคือบ่ได้เข้าข้างตัวเองทุกคนต้องขออนุญาตเนาะเว้าคำนี้เสื้อผ้าในเนียนส่วนหลายจะมีแต่แพ่ว่าใส่ได้ แบบเครื่องเก่งเนาะมันก็เออมันเหงาเนาะมันเหงาไง
นี่นี่คอยคอยเขาลองตัวนี้คอยคือคอยแอบแอบลอง
อ่ะอ่ะแมนแมนตัวนี้น่าจะลองอ่ะ
ต้องใส่กับเสื้อสีขาวปะ
ใส่ชิ้นย่างกระไดนะคะทุกคนคือคือมันลายมากๆพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะต้องขออนุญาตเด้อจ้ะขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะนี่จะให้เบิ่งคือแบบคือมันลายมากๆนะทุกคนอันนี้คือแค่บางส่วนทุกคนกล้องกันเนาะ พี่ คือแบบแค่บางส่วนเองนะเนี่ย เนี่ย โอ้ทุกคนต้องขอโทษขออภัยเนาะที่มันบ่เรียบร้อยทุกคนเพราะว่าเฮาหลือออกเนาะเฮาหลือออกแบบ
นี่
อือหือเป็นขโยงเลยนะทุกคนเนี่ย
ดีใจ
เนี่ยแพ่ว่ากระไดและกล้องหนึ่งกล้องเบลอเถอะนะ
ชอบมากสีนี้แต่ไม่แต่มันไม่เหมือนนะมันเหมือนไหม
ไม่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 ค่อยพ่อแม่พี่น้องคลิปเรื่องการเลือกเสื้อผ้าของเฮากับมวนซืนโฮแซวทุกคน
แม่นจ้า สุดเลยจ้าทุกคน
เลือกจนบ่ถือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะแพสิให้เบิ่งเนาะว่าสะแพได้หลายมากๆนะทุกคนต้องขอโทษขออภัยเนาะยังบ่ทันได้พับนะทุกคน และสิ่งสำคัญต้องขอโทษขออภัยหัวหยงหัวยองพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเฮาเปลี่ยนเสื้อผ้าเฮาลองกันแล้วลองกันอีกนะทุกคน
ลองกันแล้วลองกันอีกเพื่อที่ได้เนาะ
คือลองหลายโตมากๆนะทุกคนอยากบอกเลยว่าเสื้อผ้าเพิ่นมีแต่โตดีๆเนาะน้องอ้อนเนาะแล้วก็แบบมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะต้องขอขอบคุณเจ้านายอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนขอขอบคุณนายจ้างคนไทยหลายๆเด้อที่
แม่นทุกคน แม่นจ้า
มีความเมตตากรุณาปราณีให้แก่หมู่เฮาเนาะสองคนเอื้อยน้องเนาะทุกคน
แม่นค่ะทุกคน
คือเป็นความโชคดีของน้องออน และโชคดีไปกว่าน้องออนคือสาวแพรทุกคน เพราะว่าเป็นหยังคือโชคดีไปกว่าน้องออนคือสาวแพรเพราะว่าสาวแพรบ่แม่นลูกจ้างเพิ่นเนาะทุกคน
อ่าแม่นจ้ะ
แม่นเป็นแค่เอื้อยของน้องออนทุกคนเนาะและก็แบบที่ได้ลิ้นกับน้องแบบบางครั้งบางคราเนาะทุกคนแต่เพิ่นก็ยังมีความมีน้ำใจเนาะทุกคนเพิ่นยังใส่คำว่า ถ้าพี่แพรวา ชอบก็ให้พี่แพรวาเออให้ให้พี่แพรวามาเลือกเอาด้วยนะ พี่แพรวาชอบอันไหนก็ให้พี่แพรวาเอาไปได้เลยทุกคนคือเพิ่นใส่คำนี้ว่าให้เซาให้แพรวามาเลือกเอาเนาะทุกคน
แม่นจ้ะทุกคน อ่า
มักตัวใดอยากได้ตัวใดก็เอาไปเลยโอ้โห
จังเสร็จเนาะ
คือแบบ
นี่
ทุกคนอันนี้คือเสื้อยืด
งาม อุ้ยงามอ่ะเออมันคือนี่งามอ่ะ
โอ้ยนี่ทุกคนคือสวยมากเลยเนี่ย
โอ
คือสว้ยมากนะคะ เห็นไหมคะ
แบบไล่เนี่ย
คือสวยมากๆเลยอะทุกคนสวยสุดๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
ตัวน้องอ้อนเนาะตัวนี้ โอ้โหแข็งเสือละ
ในของน้องโอนโชว์สิ
นี่ไง
โอ้เอาปิดหัวได้ไหมปิดหัวสิ
จังสีนะ
เนี่ยเห็นไหมคะ
อะไรวะ
ทุกคนคือมันสวยมากอ่ะ คือเราแบบ
เฮียทุกคน
อันนี้คือเป็นแบบเป็นเสื้อยืดนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เป็นจะยืดซื่อๆนะแต่มันงามอ่ะ
แค่เป็นเสื้อยืดธรรมดา แต่ว่าเสื้อผ้านี่ดีมากเลย
อ่า
บอกง่ายๆคือเสื้อผ้าแฟชั่นเนาะทุกคนตัวหนึ่งกับประมาณสามสี่ร้อยเนาะทุกคนเนาะ
แพงอยู่นะบอกเลย
ดีใจร้ายนะทุกคนดีใจแห้งๆเนาะโอเค
อ่าทุกคนเนี่ย
จากคลิปนี้เฮากำถือว่าเป็นคลิปที่มีความสุขและเป็นคลิปที่ ทรงคนอ่าทรง
ทรง
คุณค่า
ค่าทรงคุณค่าทางจิตใจ
อ่าแมนทรงคุณค่าทางจิตใจพ่อแม่พี่น้องเอ
เนาะ แม่น้จ้าทุกคน
ยเนาะ ทั้งแบบ บอกว่าทั้งจิตใจและทั้งเสื้อผ้าว่าเพก็มีคุณค่าทั้งนั้นเนาะทุกคนเนาะ
แม่นบ่ต้องซื้อนะบอกเลย
โอเคจ้าเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอฝากถ้ามักคลิปนี้หรือว่าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อ่าทีมงานแม่บ้านคนลาวสองคนเอื้อยน้องเฮาในเด้อจ้าเด้อไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ
แม่นจ้าทุกคน บ๊ายบาย